สวัสดีครับพี่น้องอยู่กับสวนองุ่นป้อมสุวรรณบ้านสวนคือเก่าครับมื้อนี้เช้านี้ให้พี่น้องอัปเดตพี่น้องเบิ่งกันครับ องุ่นสายพันธุ์สกาลอตต้าครับอันนี้จะครบสองเดือนแล้วครับ เบิ่งลูกเขาครับ สงสัยสิได้ซอยออกอีกครับเพราะว่าลูกเขาสิเริ่มแน่นใหญ่ ลูกเขาใหญ่ครับค่อนข้างที่จะใหญ่ครับอันใดบ่สมบูรณ์เขาก็ ซอยออกครับเด็ดออก แต่ว่าต้องใส่กรรไกรนะครับพี่น้อง อ่ามาเบิ่งครับ ช่อนี้ที่สิเขาสิออกมาเรื่อยๆครับเบิ่ง แตกตาดอกออกมานี่ ออกกิ่งข้างนี่แหละครับ แล้วแต่ความสมบูรณ์ของต้นครับ ของเขาก็เริ่มออกมาอีกครับ ช่อน้อยช่อใหญ่ก็ออกมาเรื่อยๆครับเพราะว่าอาจสิสุกบ่เท่ากัน สุกบ่ทันกันแต่ว่าโดยภาพรวมแล้วเขาสิออกมาช่วงที่เขาพุ้นกิ่งนั่นออกมาพร้อมๆกันหลายๆค่อนข้างที่จะหลายครับ แต่ว่า เขาก็ให้ปุ๋ยให้น้ำเขาไปเรื่อยๆเขาก็จะออกมาแบบนี้เห็นครับเป็นหนวด เป็นดอกก็มีครับ มันก็จะออกไล่กันมาเรื่อยๆครับ ก็สำหรับพี่น้องผู้ใดอยากเอาไปปลูกไว้กินไปกินเองหน้าบ้านข้างบ้านนะครับมีที ปลูกต้นสองต้น ก็สามารถที่สิได้กินตลอดครับองุ่น อยู่ไสก็ปลูกได้ครับบ้านเฮาภาคอีสานนะครับปลูกได้ทุกพื้นที่ครับพี่น้องนี่ผมเฮ็ดให้เห็นครับว่า บางคนก็ถามผมว่า ลูกค้าที่มาหาผมก็คือถาม เอาบ้านเฮามันปลูกได้อยู่ติ นี่แหละครับ ปลูกได้ทุกสายพันธุ์ครับแล้วแต่พี่น้องสิศึกษาเบิ่งว่าสายพันธุ์ใดมันปลูกง่ายแต่ว่ามันก็มีสายพันธุ์ที่ว่า ปลูกง่ายสำหรับมือใหม่ ก็มีครับแต่ว่าสายพันธุ์นี่ที่ผมปลูกมาเนี่ยก็คือมันมีแบ็กโอปอกับ สายพันธุ์ที่เห็นอยู่ตอนนี้ก็คือว่า เป็นสกาลอตตาครับเป็นองุ่นแดงครับเบิ่งช่อเขาครับพี่น้อง ลูกของเขาสีใหญ่เลี้ยวครับเนื้อหลายหวานกรอบครับ สีแดง นะครับ อ่าที่นี่ผมก็สิมาเบิ่งว่าแต่ละช่อนั้นที่เขาเลือกไว้นั้น เขาซอยลูกออกประมาณใดครับแต่ตอนนี้ผมก็ซอยซอยได้อ่าแปดสิบเปอร์เซ็นต์ครับบ่ได้ทันได้ซอยเบิดครับเพราะว่าเขาก็เบิ่งความโตของลูกเขาอีกเที่ยนึงแต่ผู้ใดอยากซอยออกห่างๆอะครับ ก็ต้องซอยออก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับบอกไว้เลยครับต้องซอยออก หกสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าสกาลอตตาเขาลูกใหญ่ครับ อันนี้ผมก็ซอยได้ ประมาณนึงนะครับผมก็ที่เบิ่งไปเรื่อยๆนะครับว่าถ้าพวงมันแน่นมันหยังเขาก็ที่ต้องซอยออกครับ อันนี้ครับ บ่ให้เขาแน่นเกินไปนะครับ ลูกเขาก็สิใหญ่สมบูรณ์ เป่งมาได้เต็มที่นะครับ อันนี้เป็นสวนองุ่นป้อมสุวรรณบ้านสวนครับอยู่ จังหวัดบุรีรัมย์ครับอำเภอหนองหงส์จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ สำหรับพี่น้องท่านใด สนใจอยากเข้ามาชม ก็ติดต่อมาได้ก่อนเด้อครับอยู่ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า ห้า สอง สอง ห้า หนึ่ง แปด แปด ติดต่อผมมาก่อนเด้อครับพี่น้องเพราะว่า ส่วนหนึ่งผมก็งานงานค่อนข้างที่เสียหลายงานสวนงานนาช่วงนี้ เขาขึ้นเล่านะครับเกี่ยวเขาเกี่ยวน้ำก็อาจสิบ่ มีเวลาหลายนะครับแต่ว่าหลังจากนี้ไปผมก็อยู่กับสวนตลอดนะครับ อันนี้ก็เป็นต้นพันธุ์ครับ ต้นงามๆครับเพราะว่าตอนนี้พี่น้องเขามาเลือกซื้อเลือกหาหลายคนแล้วครับได้ไปผู้ละต้นสองต้น เพิ่นมาเห็นแล้วเพิ่นก็อยากปลูกนะครับผมก็แนะนำ อันที่ผมเฮ็ดได้ปลูกได้บ้านเฮานะครับได้กิน แล้วก็พี่น้อง มาสอบถามกับ เฮาก็ให้คำแนะนำพี่น้องไปนะครับ เพิ่นก็อยากเอาไปปลูกไว้กินครับ ให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ ช่อเขาก็ค่อนข้างสีงามครับลูกงามครับสวยงาม เดี๋ยวรอให้เขาเข้าสีนะครับ พูนพี่น้องอีกซุ้มหนึ่งครับหอนโอ้ยต้นเอ็นเต้นอยู่พุ่น ได้กินแน่นอนครับ